สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการทำบ้านนะครับวันนี้เรามาสั่งจองตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ ก็ เราไปดูกันเลยครับไป เราเข้ามาในโฮมโปรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้อง สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ช่วงนี้นะครับ เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยไม่เมานะครับ นะจ๊ะ นะครับทุกคนครับ ก็ก่อนสงกรานต์มีรางวัลพิเศษคือเราได้มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ ขอไปผู้ผิดไม่ใช่ทุย เราได้ วันนี้ช่างมาติดมิเตอร์ไฟเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวกลับไปที่บ้านนะครับแต่วันนี้ เราไปก่อนเลยไป ทุกคนครับผมขออภัยที่ผมเสียงเบานะครับเนื่องจากว่า เสียงเพลงดังนะครับ เราไปดูตู้เย็นกันนะครับ ว่าดูซิว่าตู้เย็นเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับทุกคนครับ โอเคเราไปดูกันเลยครับ ตู้เย็น ตัวนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ ก็ราคา700จะขออภัยครับ 7,600 บาทนะครับ ถ้าตัวนี้เนี่ยคือมันเตี้ยครับก็ 6,020 บาทนะครับ ตัวนี้ 5,780 บาทนะครับอ่ะมาดูตัวนี้ครับ 6,640 บาทนะครับ อันนี้ 7,000 บาทพอดี 12,240 บาท 14,600 ไม่จับเยอะนะครับ เดี๋ยว ของเขาล้มลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถนะครับ หลังจากที่เราซื้อกันแล้วนะครับ ทุกคนครับขอโทษที่ลงช้านะครับ ตอนนี้ก็ ขอโทษด้วยที่ กลับมาถ่ายช้าครับก็ เพลียเหมือนกันนะครับตอนที่กลับมาจากโฮมดูโฮมนะครับ ก็ ขอพูดหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ เนื่องจากแอร์เขาจะมาติดวันอังคารนะครับ และที่สำคัญเนี่ย พรุ่งนี้ ทางตู้เย็นจะมาส่งให้แล้วนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ